คุณจะเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีการวางแผนที่จะขายนาฬิกาและสิ่งที่ผมทำในตอนนี้คือผมได้รับของสินค้ามาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมจะบอกก่อนว่ามันเป็นแบรนด์ตัว S ซึ่งผมไม่รู้ว่าคุณจะคิดเองหรือเปล่าแต่มันอาจจะเป็นแบรนด์อะไรสักอย่างที่เป็นตัว S ผมจะไม่บอกว่าเป็นแบรนด์อะไร แต่ผมคิดว่าทุกคนที่เล่นนาฬิการู้ดีว่ามันเป็นแบรนด์อะไร เพราะมันดังมาก และแน่นอนว่าผมใช้เวลานานในการค้นหาอุปกรณ์ในการที่จะมา ขาย ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมคัดสรรมานั้นผมใช้เวลาอยู่ในแอป AliExpress เป็นเวลาหลายชั่วโมงในการค้นหาว่าตัวไหนดีที่สุดและได้คุณภาพที่สุดโดยดูจากการรีวิว แล้วก็จากคุณภาพของร้านค้าที่มีการตั้งไว้ แต่เมื่อผมได้สั่งสินค้ามาแล้วปรากฏพบว่าผมยังขาดสินค้าและอุปกรณ์ในการทำนาฬิกาอีกหลายอย่างเลย นั่นจึงทำให้ผมต้องใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรในการที่จะสั่งนาฬิกามาใหม่อีกครั้ง และตอนนี้ผมก็ได้ทำทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว โดยผมมีการประกอบนาฬิกา ใส่กล่องซื้อกล่องมาทำอะไรหลายอย่างครบแล้ว และสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนั่นคือการทำการตลาดและการขายสินค้าแน่นอนว่าเรามีสินค้าที่พร้อมจะขายแล้ว แต่ถ้าเราไม่มีการขายที่ดี เราไม่มีการแบบโพสต์ลงขายแน่นอนว่านาฬิกาจะไม่ถูกซื้อ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้จักวิธีการขาย ผมจะเริ่มขายก่อนแรกในแพลตฟอร์ม Shopee และหลังจากนั้นผมจะเริ่มทำการตลาดใน TikTok และเพื่อให้คน ดึงดูดผู้คนให้มาจาก TikTok นั้นเข้าไปในแอป Shopee เพื่อกดสั่งซื้อ หรือบางทีผมอาจจะทำ Line แอดในการที่จะขายสินค้า แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้น ผมอยากจะเล่าเรื่องที่มันสนุกสนุกให้ฟังคือ ระหว่างที่ผมจะไปจะประกอบนาฬิกานั้น คือผมต้องไปตั้งแต่แบบ คือผมต้องเดินทางไปบ้านน้องก่อนเพื่อไปประกอบนาฬิกา เพราะว่าผมวางแผนไว้ว่าผมจะเป็นคนทำการขายส่วนน้องจะเป็นคนประกอบนาฬิกา แล้วก็เป็นคนที่คอยจัดส่งสินค้า คุณจำคลิปที่แล้วได้ไหมครับ ที่ผมมีการคุยกับโทรก็คุยคนคนหนึ่งแน่นอนว่านั่นคือน้องที่เขาแบบว่าพอมีความรู้เรื่องนี้แล้วก็สนใจเรื่องนี้อยู่บ้างแน่นอนผมเลยชักชวนเขาในการประกอบนาฬิกา แต่สิ่งที่ยากลำบากก็คือ นี่เป็นครั้งแรกใช่ แต่ผมจะเล่าในการไปก่อน แน่นอนว่าตอนที่ผมไปถึงบ้านอ่ะผมเตรียมตัวที่จะไปนอนที่นั่นสักคืนนึงเพราะว่า มันเป็นการประกอบครั้งแรกแน่นอนว่ามันใช้ระยะเวลานาน แต่สิ่งที่ผมผิดพลาดคือ แม่งผมเตรียมของไปไม่ครบ ผมลืมเข็มอันเล็กๆ แค่ชุดเดียวใช่นั่นทำให้ผมต้องวนกลับมาจากที่บ้านประมาณ 20 กว่าโล แล้วก็กลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่งแน่นอนว่าในการประกอบครั้งแรกนั้น ผมบอกก่อนเลยว่ามันใช้เวลานานมาก เพราะว่าผมต้องอาศัยการศึกษาการดูคลิปจากต่างประเทศ เพราะว่าประเทศไทยไม่มีคนสอนเรื่องพวกนี้มาก่อนเรื่องการประกอบทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่าสิ่งที่ผมได้นำมานั้นมันเป็นไวรัลในประเทศต่างประเทศ ซึ่งผมนำมาที่ไทยในการลองทำการตลาดดูเพื่อมันที่มันจะแบบ สร้างยอดขายได้เยอะและทำได้เหมือนต่างประเทศ แน่นอนว่าผมต้องศึกษาจากคลิปพวกนั้น แน่นอนว่ามันกินระยะเวลานาน แล้วมันทำให้เราเข้าใจแบบ 100% เพราะการที่เขาพูดนั้นพูดเป็นภาษาอังกฤษ แน่นอนว่าต่อให้ผมจะพอฟังภาษาอังกฤษออกเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น เนื่องจากบวกกับว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยผมว่านะ มันทำให้ผมเรายังไม่รู้เรื่องกลไกอะไรต่างๆ ซึ่ง นี่เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ และสิ่งที่ผมรอคอยก็มาถึงแน่นอนว่าเมื่อเราเริ่มทำอะไรครั้งแรกเราเจอกับปัญหา และปัญหามันก็มา ปัญหาเกิดขึ้นตรงที่เนื่องจากมันเป็นครั้งแรกเลยในการประกอบนาฬิกาแน่นอนเราไม่รู้กลไกข้างใน และเราไม่รู้ว่าการเดินของเข็มเราต้องกดตรงไหนทีละตรงไหน แน่นอนว่าอย่างแรกคือ เข็มที่มันเป็นวิกับเข็มข้างล่างอ่ะที่เป็นแบบเดโทนาที่มันจะมี3เข็มอ่ะคือมันไม่ตรงกันมันหมุนไม่ตรงกัน แน่นอนว่าผมพยายามทำยังไง มันมีวิธีเดียวคือการที่แบบว่ากดเข็มในการ reset ให้ตรงกัน แต่ถ้ามันไปถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าเผลอไปกดแล้วมันไม่ตรงเราอาจจะโดนฟ้องหรืออาจจะโดนเรียกคืนเงินได้ แน่นอนว่าเราต้องมีการทำอย่างถูกวิธี เนื่องจากเราไม่รู้อะไรเลยเราได้ไปหาพ่อค้าที่ขายนาฬิกา หรือคนที่รับซ่อมนาฬิกา สรุปว่า เขาทำไม่เป็น เพราะว่าเนื่องจากชนบทที่ผมอยู่นั้นมันไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญมากในเรื่องนี้ และที่สำคัญคือมันเป็นเข็มเล็กๆของนาฬิกาเดโทนา ซึ่งมันจะเป็นขอบแบบว่าอันเล็กๆ3เข็มที่แสดงวิแสดงค่าต่างๆ แน่นอนว่าทำให้เป็นทีเนี้ยมันก็ลำบากพวกผมที่ต้องมาหากันเอง ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายพวกเราก็ทำกันสำเร็จแล้วก็ทำกันได้ แต่มันก็กินเวลานานไปกว่าเดิม แล้วก็เพราะพวกเราต้องแบบคอยแบบลองผิดลองถูกกับอะไร แล้วหลังจากพวกผมใช้เวลานานแบบมากๆ ทั้งการที่รอกาวแห้งรออะไรต่างๆ จนประกอบสำเร็จ สรุปสิ่งที่ผมยังขาดอยู่ก็คือกล่องนาฬิกา แน่นอนว่ากล่องนาฬิกานั้นผมเลือกที่จะสั่งแบรนด์ของตัว S แท้แบบแท้ ผมไม่รู้ว่ามันแท้หรือเปล่านะ แต่เขาเขียนในนั้นว่าแท้ 100% ซึ่งมันตกละกล่องละประมาณ ผมไม่บอกแล้วกัน อ่ะแต่มันเป็นกล่องขนาดเล็ก ซึ่งผมสั่งมาเพราะว่าให้ทำมันเหมือนเป็นแบรนด์ที่แบบดีคู่แข่ง เพราะว่าผมไปดูศึกษาคู่แข่งบางคู่นะเขาใช้กล่องนาฬิกาอันละ100ที่แบบมันไม่มีโลโก้ของนาฬิกาที่เขาจะสั่งจริงๆที่เป็นแบบ mod เพราะงั้นเนี่ยผมจึงเลือกการใช้กล่องนาฬิกาที่แบบสอดคล้องกับตัว2ตัว S ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะทำให้มันดูเป็นมืออาชีพมากที่สุด อย่างน้อยมันก็เป็นความพยายามของผมนะ และหลังจากที่ผมทำเสร็จทำอะไรจนเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำอย่างเช่นฝุ่น เพราะบางครั้งเนี่ยการที่ฝุ่นเข้าไปติดมันก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าเราต้องแกะแล้วก็มาเช็ดมาเป่าใหม่ให้มันสะอาด เพราะไม่งั้นเนี่ยเมื่อส่งถึงมือลูกค้าลูกค้าอาจจะ complain เราได้ เพราะว่าเราทำงานไม่เนี้ยบทำงานไม่ดี ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เกิดการแบบว่าเราต้องทำแบบบางครั้งมันก็ทำใหม่หลายต่อหลายครั้งแน่นอนว่าผมก็พยายามทำมันให้ดีที่สุด แน่นอนผมบอกน้องไปว่าถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องขาย ก็คือถ้าแบบเรายังไม่รู้กลไกพวกนั้นแล้วเราก็ทำมันยังไม่ดีมาก แน่นอนว่าผมจะไม่ขายสินค้านั้นออกไป แต่ตอนนี้มันพร้อมมากแล้วทั้งกล่องทั้งอะไรต่างๆพร้อมมากแล้วและตอนนี้ ผมพร้อมขายสุดๆ แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างให้คุณเข้าไปดูด้านล่างพร้อมกับส่วนลด ซึ่งผมคิดว่ามันจะมีส่วนลดเยอะมาก และนี่เป็นเรือนแรกผมจะให้ส่วนลดพิเศษไว้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะใส่ไปเท่าไหร่อาจจะลดเพิ่มอีกสัก 2,000 ก็ได้ ใช่ คุณสามารถไปกดได้ที่ด้านล่าง ผมจะทิ้งโค้ดแล้วก็ลิงก์สินค้าไว้ให้ คุณสามารถไปกดได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาสรุปในอาทิตย์นี้ให้ฟังคือ จริงๆผมเสียเงินไปเยอะมากเลย แต่เราก็ยังมี TikTok อยู่ที่เราได้ทำไว้ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเรา เรามีการแสดงวันที่เห็นตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 4 และตอนนี้ผมต้องแสดงวันที่ 5 ถึงตอนปัจจุบันนี้ ซึ่งวันนี้ที่ผมมีการอัดคลิปวิดีโออยู่วันที่ 15 เรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะเช็คของวันที่ 14 กับ 15 ไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ยมันจะเช็คได้แค่วันที่ 5 ถึงวันที่ 13 ซึ่งมันเป็นระยะเวลาประมาณ 8 วัน 8 วัน ใช่ 8 วันที่ผ่านมาผมได้เงินอยู่ที่ประมาณ ผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แต่มันอยู่ที่ประมาณ 4,300 บาท แน่นอนว่าเงินมันก็จะเด้งขึ้นตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าตรงไหนนะ มันก็เด้งขึ้นเอง แล้วผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่ ถ้าผมจำไม่ผิดอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็ลบไปเนี่ย เราน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 3,000 หรือเปล่า และถึงอาทิตย์นี้น่าจะขึ้นมาประมาณเกือบจะ 8,000 แล้วได้แล้วมั้ง และแน่นอนว่าการที่เราจะหาเงินเยอะขนาดนั้นนี่ไม่ใช่การอะไรที่เราต้องมากลัวอะไรแบบนี้ สิ่งที่ผมได้มาทำตรงนี้คือผมได้ดูและรู้แล้วว่าการที่เราอายุ 20 แน่นอนนะตอนนี้ผมอายุ 20 สิ่งที่สามารถทำได้คือผมสามารถเสี่ยงได้แบบ all in เลยอะใช่ มันเป็นช่วงอายุที่คุณควรแบบเสี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่สามารถเป็นไปได้ เพราะว่าการที่ผมอายุน้อยแล้วผมเสี่ยงตอนนี้ผมยังมีเวลาในการลุกอีกเยอะมาก ต่อให้ผมล้มเหลวไปจนอายุ 25 อีก 5 ปีต่อหน้าผมก็ยังมีเวลาลุกทั้งที่บางคนเพิ่งจบมหาวิทยาลัยหรือ university แน่นอนว่าเขาก็ต้องเพิ่งเริ่มทำงาน เพราะงั้นเนี่ยผมค่อยไปเริ่มตอนนั้นก็ได้ แต่ก็ไม่ใช่ ตอนนี้ผมจะเสี่ยงให้มากที่สุด เพราะว่าเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงิน แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง ผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิต ผมจะไม่เสียดายเลยที่ผมว่าผมทำแล้วมันล้มเหลว แต่ผมจะเสียดายมากกว่าที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะงั้นนะสิ่งที่ผมรู้คืออย่ากลัวการเริ่มต้น การเริ่มต้นเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่าคุณอาจจะละอายใจที่แบบทำไมคุณทำสิ่งที่แตกต่างที่เพื่อนคุณเอาแต่เล่นเกม กินเหล้าเมาขับชิวๆ เพื่อนผมผ่อนคลายทุกคน แน่นอนว่าเราไม่ชิล เราทำงานหนัก everyday ซึ่งแน่นอนว่าผมตื่นตอน 5:30 เพื่อมาทำงานทุกวัน แน่นอนว่าบางครั้งผมอาจจะละเลยเรื่องสุขภาพผมไป แล้วก็ผมคิดว่าอาทิตย์หน้าผมอาจจะมาทำคลิปเกี่ยวกับพวกสุขภาพนะ เพราะว่าผมอยากเริ่มดูแลสุขภาพ เพราะว่ามันก็เริ่มแย่แล้วเหมือนกัน แม้ว่าผมจะทานผลิตภัณฑ์เยอะมาก เนื่องจากผมมีการขอตัวอย่างฟรีมาแบบเยอะแบบ very very เลยแหละ ใช่ เพราะงั้นเนี่ยมันมีหลายคนที่บางคนก็คอมเมนต์ว่าอยากทำ challenge นี่เหมือนกัน ผมอยากจะบอกคุณตอนนี้เลยว่าคุณทำเลย ทำแม่งเลย ผมไม่สนว่ามันแม่งจะแบบคุณจะแบบ success หรือเปล่า มันจะสำเร็จหรือเปล่า มันจะถึงหรือเปล่า แต่ขอให้คุณทำมัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะถึงหรือเปล่า หรือปีนี้มันจะไม่ถึง หรือปีหน้าแน่นอนว่าที่สำคัญคือถ้าคุณไม่ทำอ่ะ ร้านเหล้า วิดีโอเกมก็ยังอยู่ตรงนั้น อีก 10 ปี อีก 5 ปีข้างหน้ามันก็จะวางอยู่ตรงนั้น ผู้หญิงรถทุกอย่างวางอยู่ตรงนั้น แต่อนาคตของคุณอาจจะไปในทิศทางไหน เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ ผมไม่สนว่ามันจะยากแค่ไหน แต่ถ้าคุณทำมันนั้นยังไงคุณก็ก้าวหน้าพูดก่อนไงคุณก็ก้าวหน้า คุณได้เรียนรู้ คุณได้พยายาม คุณไม่เสียใจที่คุณได้ทำมัน อาจจะเสียใจแต่ไม่เสียดายประมาณนั้นและสิ่งที่ผมจะสรุปอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราได้สินค้าแล้วสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือการขายต่อให้ product ของผมจะดีแบบเลิศเลอขนาดไหนแต่ถ้าผมไม่สามารถขายหรือไม่สามารถทำให้มันขายออกได้ไม่มีการทำการตลาดอะไรเลยแน่นอนว่ามันก็จะขายไม่ออกมันก็จะไม่มีคนซื้อแน่นอนต่อให้สินค้าผมโคตรดีอ่ะเป็นสินค้าที่แบบดีมากๆอ่ะแต่ถ้ามันไม่มีคนรู้อ่ะหรือเขาไม่รู้ว่าแบบเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการใช้อ่ะเขาก็จะไม่มาซื้อของเรานึกออกปะแต่สิ่งที่ผมทำนั้นคือผมเห็นคู่แข่งที่แบบราคาเขาอยู่สูงมากสูงจริงๆทั้งที่เขาอ่ะใช้วัสดุเดียวเดียวกันกับผมเลยแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยผมเช็คมาซึ่งมันเป็นแบบกลไกอะไรทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างแน่นอนว่าผมจะขายถูกกับเขาแล้วแบบคือผมไม่รู้ว่าคุณภาพมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่าการประกอบเราอาจจะไม่เนี้ยบถึงระดับเขาแต่ผมคิดว่าเมื่อมันใช้ระยะเวลาแบบ long term เนี่ยผมคิดว่ายังไงเราก็จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำคือผมต้องหาวิธีที่จะขายสินค้าตัวแรกออกไปและหลังจากการขายผมจะไม่รู้ว่าจะโดนลูกค้า complain หรือเปล่าถ้าลูกค้า complain เขาส่งกลับมาผมก็ต้องยินยอมในสิ่งที่ทำแต่ไม่ว่าไงก็ตามคุณสามารถเข้าไปดูได้คุณไปดูได้คุณดูแล้วก็ไม่ต้องซื้อก็ได้แค่ดูแล้วก็ให้ยอดวิวมันขึ้นแล้วก็เปิดการมองเห็นให้ผมใน Shopee ผมก็ดีใจแล้วก็ประทับใจมันจะเป็นการสนับสนุนของผมอย่างมากถ้าคุณได้ซื้อสินค้าของผมนี่ไงผมขายในตัวเลย และสิ่งที่สำคัญสุดท้ายที่คุณต้องมีก็คือความเชื่อมั่นซึ่งมันไม่เคยมีใครคิดที่อยากจะทำแบบผมหรอกเพราะว่าจากเด็กคนจนมันจะกลายเป็นเงิน10ล้านได้ยังไงมันก็มีคนดูถูกผมเยอะนะแต่ผมก็ช่างแม่งกับทุกคนอะแล้วผมก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าแบบแม่งผมต้องทำให้ได้ต่อให้ผมจะแบบทำไม่ได้แต่ผมคิดว่าผมจะไม่เสียดายเลยถ้าผมได้ทำมันผมจะมีความสุขด้วยซ้ำอย่างน้อยผมก็ได้ทำมันไม่ว่าไงขอบคุณทุกคนมากถ้าคุณชอบวิดีโออย่างนี้กดไลค์กดติดตามได้เลยแล้วมาดูกันว่าเราจะขายสินค้าออกตอนไหนหรืออาทิตย์หน้าจะไม่ขายไม่ได้เลยซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันแม่งจะมีใครซื้อหรือเปล่าซึ่งผมพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่สามารถเป็นไปได้แล้วก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับเพราะว่าผมรักผู้ชมทุกคน